ผมอยู่กับเกม SnowRunner นะครับผม SnowRunner ลุยโคลนลุยน้ำลุยป่าลุยซากุระแม่ถ้าเอารถขุดมันลงได้ผมเอามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมไอ้ลุงตื่นนี่ลุงเอาลุงตื่นแล้วไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดตัวรถแปลกๆจะเป็นยังไงเราไปดูได้เลยครับผมโอ้โห รถแปลกๆนะครับคุณผู้ชมครับมันจะแปลกขนาดไหนเอาลุงเกาหัวแล้ว ไอ้ลุงเกาหัวแล้วไอ้ลุงมันมองกล้องตลอดเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมองกล้องตลอดเลยนะ จะ จะ จะจะจะ บีบแต่ได้ลุงเฮ้ยดี ดี โหเสียงแต่นี่สะเทือนน้ำเลยนะผม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาเปิดตัวรถที่แบบว่า ไม่ค่อยเห็นเลย แปลกมากๆนะครับผมสะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยนะครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวผมขอเอา grader หลบก่อนแล้วกันนะครับผมคือ SnowRunner มันไม่สามารถที่จะลงรถได้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยทำการ ก็จะต้องมาเปิดคลิปบนรถเลยนะครับผม เสียงดังเสียงเบาก็ขออภัยนะครับผม ดับ ผมจะมาเปิดตัวให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับผมจะมาเปิดตัวให้ดูเดี๋ยวมาดูกัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวนะผมสามารถที่จะ กาลาดเนี่ยเอานี่ไงกาลาด เฮ้ยไม่ใช่อะ ไม่ผมอยากเข้าแบบเข้ากาลาดเลยได้ปะไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอคุณผู้ชมโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผม มาแล้วมาแล้วดีดี ดี ดูเบรกอีกโอ้ โอเค เอาคันต่อไป ไหนดูดิว่ารถคันไหนอะเนาะมันเป็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับเดี๋ยวผมมีรถที่จะเปิดตัวแบบหลายคันมากๆนะครับผมตอนนี้เงินเราก็น่าจะพออยู่มั้ง สะเทือนน้ำสะเทือนบกอะเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเล่นรถเครนคันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่มีรถทางหงทหารเต็มไปหมดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมหาก่อนนะ มันจะเป็นแบบ สะเทือนน้ำสะเทือนบกอ่ะ แบบ วิ่งบนบกก็ได้ เป็นรถที่ ไม่มีล้อไม่มีแท็กด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาก่อนมันคันไหนวะมันไม่เจอสักทีเนี่ย มันเป็น DLC นะครับสองคันนี้ DLC สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับผม ไหนแล้วมันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวมาเล่นรถอีแท็กด้วยเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ยเจอดิเฮ้ยเจอดิมันอยู่ท้ายๆหรอ อ๋อมีรถดำน้ำเรือดำน้ำน่ะ ดูทีมีไอ้ที่ลากขีปนาวุธด้วยไม่ใช่ มันคืออะไรวะ อ๋ออยู่ไหนวะอันนี้เกรเดอร์พวก เป็นเกรเดอร์ ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ยังไม่เจอนะคุณผู้ชมผมหาไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ เหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่เจอวะอันนี้เป็น DLC ที่มันล็อกอยู่เอ๊ะ อันนี้เป็น DLC มันล็อกอยู่วะเอ๊ะทำไมไม่เจอวะ เฮ้ยผมติ๊กมาอยู่ไม่ใช่หรอ ชิบหายแล้วนี่ผมโกหกคนดูหรือไงเนี่ย ฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ เอ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้ยไม่ได้ติ๊กมาจริงหรอ เอาขออนุญาตหาก่อนแล้วนะผมอาจจะตาถั่วตัดอ่ะมาแล้วผมลืมติ๊ก ผมลืมติ๊กเองแหละคุณผู้ชมผมผิดเองแหละนะแล้วผมก็ไปหาวนหาอยู่ตั้งนาน ผมก็ลืมติ๊ก นะมันตัว Z ครับมันอยู่ไกลมากเลย นะผมลืมติ๊กเองแหละคุณผู้ชมผมผิดเองนะครับผม มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวผม Z2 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 เดี๋ยวผมดูก่อน ตัว Z Z2 Z2 นี่ Z2 นี่เลย 490C ผมก็มี Z2 K7M เนี่ยพวกนี้เป็น Z2 หมดเลยนะครับ นี่ครับนี่คือรถที่เราตามหาครับผม ไม่มีล้อไม่มีแท็กเป็นเกลียว คนดูอาจจะเคยเห็นมันผ่านตาใช่ไหมผมซื้อเลย เคยเห็นมันผ่านตาในวิดีโอใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันมาอยู่ในมือเราแล้วมาอยู่ในมือผมแล้วผมสามารถขับได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าแต่งอะไรได้บ้าง นี่ โอ้เป็นไรวะเนี่ย ก็คนไทยก็เอาตัวคนไทยไม่ค่อยเล่นนะคุณผู้ชมนี่คือ Z2 นะครับผมอันนี้เป็นเครื่องยนต์นะเป็นการแต่งเครื่องยนต์นะครับ ผมเอาเครื่องอันแรกเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอาสักเครื่อง500แรงมาแล้วกัน สัก500แรงแล้วกันอันนี้เป็นระบบเกียร์นะครับ เราไม่มีตัวสับเกียร์เราใช้เป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ นะครับผม อันนี้คืออะไรวะน่ะ โช้คอัพอ๋อแต่งสักหน่อย เดี๋ยวคนดูอาจจะมองไม่เห็นนะในการแต่งผมปิดกล้องให้ อันนี้ก็จะเป็น เฟืองเหรอไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นระบบสลิงนะครับผม40 เมตร ผมมีตังค์อะเนาะคุณผู้ชมนะ อันนี้ระบบบรรทุกนะครับผมเอาตรงคันนี้คือเท่าที่ผมสังเกตคือมันไว้ใช้สำหรับ วิ่งบนหิมะใช่ปะนี่ผมจะส่งขนส่งน้ำมันนะครับ วิ่งบนหิมะใช่ปะคุณผู้ชมถูกปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ได้นะครับผมชอบนะคนให้ข้อมูลเนี่ย ก็มันไว้วิ่งบนหิมะหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้คืออะไรนะครับเนี่ย อุปกรณ์อะไรครับเนี่ย อันนี้คือฟรี อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันหมุนมุมกล้องไม่ได้ก็คือมุมไหนมุมนั้นเลยนะครับอันนี้คือน้ำหนักเหรอ คืออะไรอ่ะ ตัวรับน้ำหนักตัวถ่วงน้ำหนักเหรอ เฮ้ยมีไฟด้วยเว้ยขอไฟสว่างสว่างหน่อยละกันล้อไม่มีอะไร สีนะครับผมเปลี่ยนมันสีได้นะครับสีแดง สีน้ำเงินสีฟ้าได้หมดนะครับผมสีเหลือง เราวันนี้เราจะเอาสีเหลืองๆหน่อยละกันนะครับวันนี้สีเดิมๆของเขาจะเป็นสีนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะขอเป็นสี ข้างล่างเป็นเปลี่ยนสีได้ป่ะข้างล่าง สีนี้ก็สวยนะสวยปะ สีส้มๆสวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ข้างล่าง เฮ้ย อ๋อสีนี้ก็โอเคนะ สีไหนดีอ่ะโอ้โห สีนี้ก็โอเคนะ แต่สีเดิมๆเขาก็สวยนะคุณผู้ชม อันที่สองก็สวยนะ แต่ผมมองว่ามันดูไม่เด่นอ่ะมันดูไม่เด่นว่ะ สีนี้ไอ้ข้างล่างมันกลืนกับไอ้ตัวถังไงมันกลืนกับไอ้ตัวเกลียวอ่ะผมอยากให้สีไอ้ตัวโค้งเนี่ยมันตัดกับตัวเกลียวไงคุณผู้ชม เอาเป็นสีนี้แล้วกันมันดูตัดกันนี้แต่มันกลืนไปแบบโอ้เลือกไม่ถูกเอาสีนี้แล้วกันนะครับผม เลือกไม่ถูกจริงๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ที่ห้อยอีกแล้วโอ้โหที่ห้อยไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ไปคุณผู้ชมออกสักทีแล้วนี่ก็คือรถ ล้อเกลียวครับผม นี่คือรถล้อเกลียวนะครับ แต่งเสร็จค่ำเลยพระเจ้าเอ้ย นี่คือรถล้อเกลียวนะครับไอ้หนุ่มล้อเกลียวนะครับผม ไอ้หนุ่มล้อเป็นเกลียวครับโอ้โหนี่เปิดไฟโชว์เลยนี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาแสงสว่างหน่อย โอ้นี่เลย โอ้โห โอ้โหนี่ล้อเป็นเกลียวแล้วมันจะวิ่งยังไงครับเนี่ยฮะ อ๋อคือเกลียวมันหมุนมันก็รถมันก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหม สุดยอดจังเลยวะเดี๋ยววันนี้ขนส่งน้ำมันนะครับ แล้วเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นเอ็กซเรย์เลยวะ เครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันต้องมาดูคนแน่ มันต้องมาดูคนนี้ผมบอกแล้วว่ามันต้องมาดูคนนี้จริงๆไป เฮ้ยเกี่ยวหมดแล้วเกี่ยวหมดแล้วกูจะ เกี่ยวหมดแล้วเกี่ยวหมดแล้ว เฮ้ยทำไมมันสไลด์แบบนี้วะ เกี่ยวหมดแล้วเอ้ยเกี่ยวหมด พอดูเกี่ยวหมดแล้วกูจะเอ้ยทำไมมันลื่นไหลอีกด้วย ตกลง ตกลงตกลงใจเย็น ตกลงตกลงตกลงกูจะตกลงโอ้โห คือ มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันลอยน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันเหมือนจะลอยน้ำได้นะเดี๋ยวผมจะไปลอยน้ำให้ดูนะครับเยอะ เดี๋ยวผมจะไปลอยน้ำให้ดูนะคุณผู้ชมดูดิ ไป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  โอ้ยสุดยอดออกไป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  มุมมองภายในดิดีโอ้โหเป็นพวงมาลัยเฉยเลย โอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวว้าวบีบแต่ดิ ดี เฮ้ ดีเฮ้ ดี เฮ้ โอ้เฮ้ยไม่ใช่ เออมันต้องกระโดดคนนี้ว่ะโอ้ยมันต้องกระโดดคนนี้จริงๆดูดูดูคุณผู้ชมเห็นน้ำไหม โลโลไม่ลงหรอก แล้วถ้าเราสมมติเราปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะไหลไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยสมจริงคือเราต้องกดคันเร่งตลอดนะไอ้เกียวนี่ถึงจะหมุนนะครับ เนี่ย โอ้โหแล้ว ผมว่ามองว่าเกลียวไอ้ตัวรถเกลียวเนี่ยมันต้องแบบอยู่บนหางโลเบตหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่บ้านไอ้ที่กาลาดเราไม่มีนี่นี่หว่า ไปแล้วไปละ ปึ๊บโอ้ว้าวโอ้ว้าวพ่อหนุ่มหัวเกลียวครับพ่อหนุ่มหัวเกลียว ไม่ใช่หัวเกลียนละหัวเกลียว เอ้ยไม่ใช่พ่อหนุ่มล้อเกลียวครับผม ล้อเป็นเกลียวครับสังเกตได้ว่าไอ้ซ้ายไอ้ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันจะหมุนไปคนละทางนะครับ แล้วมันหมุนยังไงให้มันขับเคลื่อนได้วะ ก็เก่งเนาะคนคิดนี่เนาะ <laughs> มันหมุนยังไงให้มันขับเคลื่อนได้วะเนี่ย โอ้โอ้ใส่แต่มันอะเฮ้ย เฮ้ย ลุยโคตรลุยโคตรเอ้ยลุยได้ทุกอย่างเว้ยโอ้ดูน้ำดิดูน้ำดิเย้ แล้วตายกันตาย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 ลูกก่อนเออ โอ้ไม่มีติดเลยกูยังไม่มีจมเลยกูชม ไม่มีจมจริงๆอ่ะโอ้ย มันมีจมอ่ะ โอ้ ไม่มีจมไม่มีจมคุณผู้ชม เออ คนดูอยากจะเห็นไหมว่ามันลอยน้ำได้ยังไงใช่ไหม เดี๋ยว part หน้าผมพาลงน้ำแค่นั้นแหละ เฮ้ยวิดีโอหน้าวิดีโอหน้านะวิดีโอนี้ลุยโคลนไปก่อน โอ้โห มันลุยได้ว่ะมันสบายใจฉ่ำเลยเนี่ย ลุยได้ทุกอย่างเลยเนี่ยดูดิ พ่อหนุ่มล้อเกลียวครับเอ้ย เอ้ย ดิพ่อหนุ่มล้อเป็นเกลียว <laughs> มันสบายหมดเลยอ่ะ สบายมากเลยอ่ะดูดิสบายบีไม่ดีบ่อเลยเอ้ยไม่ดีบือเลยนะ ต่อโอ้โหแม่งสุดจัดว่ะ เฮ้ย สุดจัดว่ะดีเลยเนี่ย เอ้ยดีมากเลยดีดีดีดูดูดูเลยน้ำลุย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 น้ำลุยน้ำโอ้โห ลุยสบายโอ้โห ตีดี โอ้ชนดูชนต้นไม้ ล้มเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหกระจายอ่ะคุณผู้ชม โอ้ล้อมันเป็นเกลียว นี่คือพ่อหนุ่มล้อเป็นเกลียวของจริงนะดูดิมันขับเคลื่อนได้สบายเลยดูดิไม่มีจมด้วยนะ ไม่มีจมเลยนะ ดูดิ ไม่มีจมเลยจริงๆคุณผู้ชม ไม่มีจมอ่ะลองใส่เกียร์โลดูดิ โอ้เกียร์ขนาดเกียร์โลนั่นน่ะ เลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิ ทำไมมันไม่เลี้ยวอ่ะ ถอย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 นะ โอ้โหดูการถอยมันก็หมุน จืบโอ้โห แล้วการเลี้ยวมันเลี้ยวได้ยังไงวะ คือมันไว้ใช้วิ่งกับหิมะใช่ปะรถคันนี้ <laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นว่ามีเกมไหนที่มันทำแบบนี้ออกมาเลยนะผม มันดีจัดเลยว่ะผมก็ไม่เคยเห็นมีเกมไหนที่มันทำแบบนี้ออกมาเลย โอ้โห มันสุดยอดอย่างนี้วะ โอ้มาลำปรมาจารย์ เกมฟาร์มก็มีไม่มีนะครับผมแบบเนี้ย โอ้ก็จำลองโคลนได้เหมือนมากๆเลยนะครับ ชื่อเกมมันชื่อ SnowRunner Snow ก็คือหิมะนะครับ Snow คือหิมะนะครับ คือเกมนี้มัน ส่วนมากมันจะเป็นหิมะไงนะครับผมแต่ว่าผมไม่เล่นไงหิมะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราไง ไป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  คือถ้าสมมติว่าเราเหยียบคันเร่งตลอดเลยมันจะเลยนะมันจะตกไปข้างล่างได้นะครับ ด้วยทางแบบทางเป็นหลุมเราก็วิ่งสบายเลยนะโอ้โหดูมันกระแทก แบบนี้ผมเอ้า อ๋อผมโหลดใหม่นี่ว่า ผมโหลดใหม่นี่ว่าเราต้องไปเปิดหาเปิดไอ้นี่ใหม่อีก ต้องไปเปิด เปิดแผนที่ใหม่นะครับ โอ้โหดูล้อเป็นเกลียวเลยนะผม สุดจัดว่ะ วิดีโอหน้านะครับผมเราจะพาลุยหนองน้ำลุยคลองตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นคลองตรงนี้ไหมน้ำมันลึกท่วมหัวเลยนะครับเดี๋ยวผมพาลุย แค่นั้นแหละนะครับไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชม ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรดอยดูตรงนี้ซะก่อนดูตรงนี้ซะก่อน ดูตรงนี้ซะก่อนตอนนี้เป็นโคลนแบบเป็นน้ำท่วมเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นแบบน้ำท่วมเลยดูค่อยๆลงครับ อุ้ยอุ้ยค่อยๆลงค่อยๆลงอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ตอนนี้4 โมงแล้วนี่หว่า โอ้อึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห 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 เอ้ย โอ้ย มันสุดจัดแท้โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปกันสุดจัดประหลัดบอกนะผมขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกโอ้โหทำไมมันสุดจัดจังวะ เป็นบ้าปะเนี่ย ไอ้ยืด เอ้ยโอ้โห สุดจริงประหลัดจ่อ ต่อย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 โอ้โหมันเป็นรถแปลกๆนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ คือความแรงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันแรงได้แค่ไหนนะอู้แต่มันลอยน้ำได้ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ถ้ามันลอยน้ำได้สุดยอดเลยนะ โอ้ดูมันลุยน้ำดิ โอ้ดูดิดูดิดูดิดูมันลุยน้ำดิ โอ้ดูดิดูดิโอ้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  เอ้ยติดหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าติดไม่เป็นหรอกนะ มันติดไม่ได้หรอกนะดูตรงนี้เป็นน้ำนะคุณผู้ชม คนดูอยากดูใช่ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ลุยโคลนให้ดู วิดีโอนี้เปิดตัวให้ดูนะครับผมซึ่งรถธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถมาได้แน่นอนครับแต่ว่ารถแรงๆก็มาได้นะครับแบบทางแบบเนี้ยคือมันเป็นทางที่แบบเละตุ้มเป๊ะแบบ คือกระบะหมดสิทธิ์อ่ะคุณผู้ชม เละตุ้มเป๊ะกระบาวเลยนะครับผม เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิ ดูมันลุยมาดิ โอ้โหโอ้โห ดูมันมาดิ โอ้โห ผมอยากลงรถได้มากเลยนะครับ โอ้โหไม่สุดจัดว่ะ สุดยอดว่ะคุณผู้ชม ดูดิ สุดยอดมากสุดยอดมากโอ้ดูรอยมันแล้วดูรอยดูรอยดูรอย ดูรอยดิ โอ้โห ถอยครับถอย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  มันมี DLC 199มันสามารถที่จะไถนาได้เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม โอ้โห ดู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 โอ้โหกำจัดให้สิ้นซากนะครับผม อุ้ยกำจัดยาสิ้นซาก กำจัดยาสิ้นซากมันเลย จะมีรถจมน้ำอยู่แถวๆนี้อยู่ตรงไหนวะนู่นอยู่ไกลๆนู่น ดูดูดูโอ้ดูการถอย ลุยแบบสบายเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ สบายใจทมเลยอ่ะ ไอ้หนุ่มล้อเกลียวนะผมเอ้ย มันจะคว้าเมามันจะคว้าเมา อ๋อปีนตอด้วยว่ะ นี่ก็เรียกปีนเกลียวของแท้นะผม <laughs> ปีนเกลียวนะผม เจอกันใหม่ครับผมวิดีโอหน้าอย่าลืมมาดูนะครับผมอยากจะพาลงน้ำนะครับสวัสดีครับ